วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อจากนั้นทรงถวายธูปเทียนแพแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลจบแล้วทรงกล่าวคำถวายเครื่องสังฆทานทรงประเคนเครื่องสังฆทานทรงหลั่งทักษิโณทก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายอนุโมทนา โอกาสนี้ทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเกี่ยวกับเรื่องอิทธิบาทสี่เป็นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่จะทำให้ผู้นำไปประพฤติปฏิบัติประสบความสำเร็จตามความมุ่งหมายในสิ่งที่ทำประกอบด้วยหลักธรรมสี่ประการคือฉันทะวิริยะจิตตะและวิมังสา และทรงสนทนาธรรมเรื่องความกลัวในใจและการเกิดและการดับของมนุษย์ ซึ่งล้วนซึ่งล้วนเป็นเรื่องที่ทรงเคยสนทนาธรรมกับพระเทพพัชรยานมุนีหรือพระอาจารย์ชรชยสาโรจากสถานปฏิบัติธรรมบ้านไร่ทอศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมามาแล้วโดยสนพระทัยทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาและพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานพระพุทธรูปนาคปรกปางสมาธิหลวงพ่อนาคขนาดหน้าตักห้านิ้วหนังสือมงคลนพรัตน์และหนังสืออนุสารมูลนิธิสมเด็จพระสังฆราชวาสนมหาเถระแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระเจดีย์ทอดพระเนตรพระพุทธรูปนาคปรกปางสมาธิหลวงพ่อนาคองค์จริงโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงนำทอดพระเนตรและทรงอธิบายประวัติของพระพุทธรูปและทอดพระเนตรพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเอ็ดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารลำดับที่สอง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงให้ความสำคัญกับการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเสด็จกลับประเทศไทยได้เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นการส่วนพระองค์อย่างสม่ำเสมอ